องค์ประกอบสำคัญที่โซโลนั้นจะก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกให้ได้มันมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายก็หลังจากที่วันเกิดของโซโลนั้นนะครับก็ผ่านพ้นไปไม่นานนะครับก็เรียกได้ว่านะครับแฟนๆก็อวยพรวันเกิดโซโลเยอะเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่มีแฟนวันพีชนะครับหลงรักนะครับตัวละครตัวนี้มากๆเลยถึงแม้ว่าพี่แกนั้นนะครับมักจะถูกแซวบ่อยในเรื่องซึ่งเป้าหมายของโซโลนั้นนะครับนอกจากการที่ว่าพี่แกนั้นอยากจะเป็นนักหลงทางอันดับ 1ของโลกใช่เหรอวะแต่เป็นนั้นว่านะครับพี่แกนั้นเนี่ยอยากจะเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกในเรื่องวันพีซซึ่งหนทางในการเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกได้นั้นมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับเหมือนที่ทุกคนคิดนะครับมันก็ต้องมีหลายปัจจัยหรือว่ามีหลายสิ่งนี่แหละในการที่ทำให้โซโลนั้นสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกให้ได้เพราะการเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกนั้นมันไม่ใช่การเลือกตั้งนะครับที่จะมีการบัตรขยงขยงหรือว่าจะมีการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงนะครับมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าการที่จะเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกให้ได้มันจะต้องเป็นที่ประจักษ์ทางด้านฝีมือนะครับให้ชาวโลกได้เห็นแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับต่อชาวโลกด้วยเหมือนกับการที่ลูฟี่นั้นหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับจะเป็นจักรพรรดิของโลกวันพีซได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆข้าเนี่ยคือจักรพรรดิของโลกวันพีซหรือว่าข้าเนี่ยเป็นราชาโจรสลัดเหมือนโกดีโรเจอร์มันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถพูดขึ้นมาได้เองก็คือจะต้องเป็นสิ่งนะครับที่คนทั่วโลกต่างยอมรับแล้วก็นับถือคือเอาง่ายๆนะครับอย่างมีฮอกเนี่ยที่เราเห็นในเรื่องวันพีซนะครับกว่าที่พี่แกจะเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกได้นั้นมันก็คงจะมีการผ่านอะไรมานะครับแบบมากมายเลยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนักดาบคนไหนก็แล้วแต่ในเรื่องวันพีซนะครับหรือคนระดับพลเรือเอกจอมพลเรือนะครับพวกเขาเนี่ยต่างทึ่งในความสามารถของมีฮอกและอยากจะยนโฉมนะครับฝีมือเพลงดาบของมีฮอกนะครับกับตาตัวเองแหละครับว่าไอคนที่เป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกนั้นมันเป็นอย่างไรแปลว่านะครับไม่ว่าจะเป็นฝีมือหรือกิตติศัพท์ต่างๆนะครับของทางด้านมีฮอกนั้นมันก็ต้องโดดเด้งนะครับจนทำให้ใครหลายคนเนี่ยก็ต่างตื่นเต้นในฝีมือของเขาโอเคนะครับน่าจะรู้ถึงความสำคัญนะครับของการเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็การที่จะขึ้นไปนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับคุณสมบัติของการจะขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกของทางด้านโซโลนั้นเขาจะต้องมีอะไรบ้างนะครับถึงเขาจะสามารถก้าวขึ้นไปจุดนั้นได้และเรานะครับจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนคุณจะรับชมคลิปนี้ฝากเอื้อมนิ้วยาวๆของท่านนะครับถ้าของใครสั้นก็ไม่เป็นไรนะฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับรับชมได้2ช่องทางแล้วและเรานะครับไปพูดกันแบบจัดเต็มกว่านี้กันเลยดีกว่าเริ่มต้นที่อย่างแรกเลยนะครับเขาจะต้องทำดาบของเขาเนี่ยให้กลายเป็นดาบดำให้ได้สำหรับพี่หลงของเรานะครับที่ไม่ได้มีเชื้อสายจีนใดๆนะครับแต่ด้วยความหลงทางนะครับก็ขอเรียกพี่หลงแล้วกันเนาะสำหรับพี่หลงของเราอย่างโซโลนั้นนะครับถึงแม้ว่าพี่แกนั้นจะเคยครอบครองดาบดำมาแล้วนะครับสำหรับดาบชูซุยซึ่งเป็นดาบนะครับของสุดยอดซามูไรในตำนานของประเทศวาโนะนะครับและว่ากันว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นสมบัติของชาติวาโนะด้วยอย่างซามูไรริวมะนะครับซึ่งเขาก็จะมีดาบดำชูซุยนะครับซึ่งเป็นดาบที่แบบโคตรจะตำนานของประเทศวาโนะ คือโซโลเนี่ยเข้าไปในประเทศวาโนนะครับแล้วก็กวัดแกว่งนะครับดาบเล่มนี้ไปมานะครับก็กลายเป็นโจรในทันทีนะครับเพราะว่าดาบเล่มนี้นะครับมันเป็นสมบัติของชาตินี้เลยนะครับถึงแม้ว่าทางด้านริวมานะครับจะตายไปชาติกว่าก็ตามทีเถอะแต่ว่านะครับในประเทศวาโนนี้นะครับดาบนี้แม่งโคตรตำนานเลยแค่เดินผ่านนะครับคนก็รู้แล้วแหละครับว่าโอ้โหนี่มันดาบชูซุยนี่ว่าดาบของสุดยอดซามูไรอย่างริวมะซึ่งแน่นอนเลยครับว่าการที่ทำให้เป็นดาบดำได้นั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นตาสีตาสาตาตู่ตาดำตาแดงนะครับที่จะสามารถทำอะไรพวกนี้นะครับให้เป็นดาบดำได้มันจะต้องเป็นดาบนะครับที่ผ่านการใช้ฮาคินะครับสะสมมาอย่างยาวนานคือสะสมมารุ่นต่อรุ่นนะครับแล้วก็คนสุดท้ายที่ทำให้เป็นดาบดำได้ก็จะต้องทำให้ดาบเล่มนั้นนะครับกลายเป็นดาบดำด้วยการที่ใช้ฮาคิของตัวเองนะครับใส่ลงไปในดาบเล่มนั้นซึ่งถึงแม้ว่าดาบชูซุยนั้นนะครับจะเป็นสุดยอดดาบของสุดยอดซามูไรก็ตามทีแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามทีเหนือฟ้าก็ยังมีฟ้านะครับเหนือผัวก็ยังมีเมียนี่แหละคอยข่มขู่ผัวเสมอมาเพราะถึงแม้ว่าสุดยอดดาบอย่างชูซุยนั้นที่ถูกอวยอวยแล้วก็อวยอวยกันขนาดนี้นะครับยังเป็นเพียงแค่ 21 ยอดดาบเท่านั้นแต่ดาบโยรุนะครับสุดยอดดาบดำของชายผู้เป็นนักดาบอันดับ 1 ของโลกในปัจจุบันนี้นะครับอย่างจุลคิวมีฮอคนะครับเขาดันเป็นคนที่ถือครองนะครับดาบนะครับที่เป็น1ใน12 ยอดดาบและว่ากันว่าอาจจะเป็นดาบนะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็เป็นไปได้จึงทำให้นะครับโซโลนั้นก็ควรนะครับที่จะมีดาบเป็นของตัวเองเป็นตัวเป็นตนนะครับและทำให้ดาบเล่มนั้นนะครับกลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้นะครับด้วยฝีมือของเขานะครับและมันก็เหมือนกับว่าเป็นการดีกรีหรือว่าเพิ่มความสามารถนะครับแล้วก็เพิ่มศักดิ์ศรีบารมีของโซโลนะครับว่าเอ้ยไอคนคนนี้เนี่ยมันก็เคยทำให้ดาบนะครับกลายเป็นดาบดำที่ดำสนิทได้ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องลุ้นแหละครับว่าทางด้านโซโลนั้นจะใช้ดาบนะครับที่ยืมนะครับว่าที่เมียมานะครับอย่างดาบเอ็นมาเลยเนี่ยมาใช้นะครับกลายเป็นดาบที่ดำสนิทได้หรือไม่หรือเขานะครับจะใช้ดาบที่คู่กายของเขานะครับอย่างดาบวาโดอิจิมอนยีนะครับให้กลายเป็นดาบดำสนิทได้หรือไม่นะครับก็ต้องไปรอนะครับในส่วนนี้มาต่อที่ส่วนที่2นะครับสร้างชื่อเสียงแล้วก็บารมีของตัวเองนะครับให้มันมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่เราจะเป็นนักดาบอันดับ 1 ของโลกให้ได้นะครับอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นเลยว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะมาสถาปนาตัวเองนะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีการจัดแรงอะไรแต่เราต้องสร้างชื่อเสียงนะครับให้มันมากกว่านี้นะครับคือการที่ว่าโซโลนั้นเป็นลูกเรือของกลุ่มหมวกฟางมันก็มีชื่อเสียงนะครับแต่มันจะด้อยกว่ากัปตันนะครับกัปตันมันมีชื่อเสียงมากกว่าอยู่แล้วโซโลนะครับจะต้องทำอะไรนะครับที่มันโดดเด่นกว่านี้มีชื่อเสียงกว่านี้นะครับหรือทำให้ลูฟี่นั้นนะครับกลายเป็นราชาโจรสลัดให้ได้นะครับชื่อเสียงของโซโลมันเพิ่มพูนแน่นอนกับชายนะครับผู้ที่อยู่เคียงข้างนะครับทางด้านของลูฟี่มาตลอดเลยคือการที่เป็นลูกเรือของคนที่เป็นราชาโจรสลัดดีกรีนะครับมันดีอยู่แล้วนะครับและทำให้ชื่อเสียงของเขามันเพิ่มมากยิ่งขึ้นฝีมือของเขานะครับก็จะอัปเกรดไปแน่นอนนะครับเพราะกว่าที่ลูฟี่นั้นจะเป็นราชาโจรสลัดจะต้องเจอนะครับเหล่าบรรดานักสู้น้อยใหญ่มากมายเลยซึ่งโซโลนั้นก็จะต้องเจอเหล่าบรรดานักดาบที่ใช้ดาบนะครับเยอะแยะในเรื่องโอเคแหละตอนนี้พวกเราก็เก่งกันใช่ไหมแหละครับว่าลูฟี่นั้นเนี่ยคงจะต้องเจอบอสใหญ่นะครับอย่างกลุ่มหนวดดำซึ่งในกลุ่มหนวดดำเนี่ยถ้าดูแล้วนะครับว่าใครเนี่ยเป็นผู้ใช้ดาบนะครับที่แบบสุดยอดนักดาบเลยก็คงจะเป็นชิริวแห่งสายฝนซึ่งชิริวนั้นนะครับฝีมือก็ไม่ธรรมดา ซึ่งการที่โซโลนั้นถ้าเขาจะโค่นชิริวได้ในอนาคตนะครับมันก็จะเป็นการเพิ่มชื่อเสียงกับเขามากมายเลยและเขานะครับก็จะเข้าไปใกล้นะครับกับการที่คำว่าเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกเข้าไปอีกแล้วก็มาที่ส่วนสุดท้ายก็น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะครับกับการที่โซโลนั้นจะก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกให้ได้กับการที่เขานะครับจะต้องชนะผู้ได้เป็นนะครับนักดาบอันดับ 1ของโลกปัจจุบันนี้อย่างจุลคิวมีฮอคสำหรับก่อนหน้านี้นะครับมันมักจะมีทฤษฎีที่ว่านะครับแจ็คนะครับผู้ที่จะล้มชายตาเหี่ยวนะครับอย่างมีฮอคนะครับซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะเราต้องอย่าลืมนะครับว่านะครับโอเคหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าหากมีฮอคสักวันหนึ่งตายไปโซโลเนี่ยก็คงจะก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบอันดับ 1ของโลกได้แน่นอนแต่แม่งเอ้ยก็ไม่สมศักดิ์ศรีนะครับลูกกำนันอย่างโซโลสักเท่าไหร่เลยนะครับคือต้องรอให้คนคนนั้นตายเหรอแล้วตัวเองต้องขึ้นมาแทนนะครับทั้งที่ตัวเองวางเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องล้มนะครับสำหรับมีฮอคให้ได้และก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบระดับ 1ของโลกนะครับอย่างสมภาคภูมินะครับคือมีลูกมีหลานนะครับหรือว่าเจอหน้าซันจินะครับก็สามารถขิงเรื่องนี้ได้เลยแหละครับว่าตัวเองนั้นเป็นนักดาบระดับ 1ของโลกนะครับในการที่ล้มชายตาเหี่ยวจึงทำให้นะครับมันโอกาสน้อยอยู่แล้วครับที่ทางด้านมีฮอคนั้นนะครับจะตายลงไปก่อนที่จะได้ปะทะกับโซโลซึ่งเราอาจจะได้เห็นนะครับการต่อสู้กันระหว่างโซโลกับมีฮอคแน่นอนนะครับในอนาคตแต่ว่าก็ต้องไปดูนะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหนซึ่งมันก็ไม่ได้หมายความว่านะครับการที่โซโลนั้นจะสามารถชนะมีฮอคได้จะต้องฆ่าทางด้านของมีฮอคลงไปนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับคือบางทีชนะโดยไม่ต้องฆ่าก็ได้เพราะเราก็ต้องอย่าลืมแหละครับว่าโซโลเคยแพ้มีฮอคมามีฮอคยังเคยไว้ชีวิตโซโลเลยนะครับคือมันไม่จำเป็นไงที่จะต้องฆ่าศัตรูก็รู้ผลแพ้ชนะแล้วจึงทำให้นะครับหนทางที่แบบเป็นจุดสูงสุดเลยของทางด้านโซโลนั้นในการที่เขาจะเป็นที่ยอมรับของโลกด้วยนะแล้วก็เป็นการที่ทำให้เขาภูมิใจมากที่สุดกับการที่เขานะครับชนะชายผู้ที่เป็นนักดาบระดับ 1ของโลกปัจจุบันนี้อย่างมีฮอคลงไปซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นส่วนประกอบหลักๆนะครับกับการที่โซโลนั้นจะก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบระดับ 1ของโลกให้ได้ไม่ว่าจะเป็นฝีมือชื่อเสียงนะครับการทำดาบของเขานะครับให้กลายเป็นสุดยอดดาบในเรื่องให้ได้ซึ่งหลักๆตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญโอเคแล้วก็จะมีส่วนที่ทำให้คนที่เป็นกัปตันของเขาอย่างลูฟี่นั้นก้าวขึ้นไปเป็นราชาโจรสลัดมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเสริมบารมีให้กับเขาแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยที่เขาจะต้องทำให้ได้มากที่สุดคือการที่เขานะครับจะต้องชนะนะครับชายตาเหี่ยวอย่างจูราคิวมีฮอคก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบนะครับที่ทำให้โซโลนั้นสามารถก้าวขึ้นไปเป็นนักดาบระดับ 1ของโลกให้ได้นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับคิดว่านะครับโซโลมันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันสำหรับโซโลนั้นก็นับได้ว่าเป็นตัวละคร1ตัวนะครับที่แฟนๆวันพีชชอบมากที่สุดผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบตัวละครนี้มากๆมันเป็นแบบมึงจะเท่ไปไหนเนี่ยโซโลนะครับก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับพี่แกจะโชว์ผลงานให้มันมากกว่านี้ปัจจุบันนี้นะครับก็ยังดูกักๆอยู่เนาะก็คือบทยังไม่ค่อยดันพี่แกสักเท่าไหร่แต่ภาควาโนนี้นะครับก็น่าจะเป็นภาคของโซโลนะครับแบบจัดเต็มนะครับให้พวกเรานะครับรู้สึกกรี๊ดกราดกับตัวละครตัวนี้มากยิ่งขึ้นและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage สามารถรับชมได้2ช่องทางเลยนะครับฝากไว้แล้วกันนะครับอีกหนึ่งกำลังใจดีๆสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ